โลดนี่ครับโอ้ <laughs> สี่โตเน้นๆเลยพี่น้องป๊าดโต อู้ <laughs> ไข่เต็มท้องเลยครับ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับผมมาพ้อกับบ่าวแดงคือเก่าครับพี่น้องครับเมนูแซ่บๆคือเก่า มาพี่น้องมามื้อนี้ได้ปลาหมึกนะครับผมปลาหมึกไข่ สี่ตัวใหญ่ๆนะครับผมกับน้ำจิ้ม ซีฟู้ดนะครับผมเผ็ดเปรี้ยวหวาน เต็มถ้วยอะไรเงี้ยเลยครับพี่น้อง ก่อนสิกินกันเมื่อวานนะครับผมผมสั่งกาแฟดีท็อกของน้องหมวยมากินนะครับผม อ่าโอ้คักเลยพี่น้องพี่น้องหลายคนว่า บ่าวแดงลดน้ำหนักเนี่ยบนว่าน้ำหนักโตหลายแล้วบอกตรงๆเนาะพี่น้องผมก็เลยหาดีท็อกเนี่ยมากินโอ้คักเป็นกาแฟนะครับพี่น้องเป็นกาแฟ อ่าชงกิน ปกติ เฮ็ดมาจากอย่างธรรมชาติเพิ่นว่าครับแต่ว่าผมสั่งมากินโอ้ได้การอันนี้ผมบอกต่อ ว่าคักอยู่นะครับพี่น้องนะ แซ่บๆน้ำกันกับบ่าวแดงรวดบ่นี่ครับ นี่เทฮาดรวดนี่ครับโอ้ <laughs> สี่โตเน้นๆเลยพี่น้องป๊าดโต เอาบาทนี่ เบิดบ่เบิดก็ลองเบิ่งพี่น้อง ปลาหมึกไข่ซ้ำ เบิ่ง ไล่จากขวาไปซ้ายพี่น้อง ถ้าซ้ายไปขวามันสิคลั่มผู้เฒ่าพุ่นนะ <laughs> เบิ่งลองมึงนวดก่อนครับขออนุญาตใส่มือเด้อพี่น้อง อืม อืม คันแม่นเพิ่นว่าแซ่บแซ่บอีหลีตัวนี้ครับ น้ำจิ้มจวดจ้าดครับ อืม อยากเย็นเนี่ยจังน้อยล่ะครับ อื้อหือ ป้าเบิ่งไข่ อู้ ไข่เต็มท้องเลยครับ ป้าโธ่ โอ้ต้องฉีกเลยพี่น้อง ใหญ่โพดบ่ไหวเลยนี่ครับ อื้อหือ อืม มาแม่แม่อิ่มกินข้าวอิ่มแล้วบะ
อิ่มแล้ว
อยู่กับแม่ครับวันนี้กับป้า ส่วนกินมันว่าบ่มีแค่ว่ายำเพิ่นว่าครับ ขึ้นฮอดพักเอง สลัดแก้วพี่น้องอยู่ตลาดวัดศรีหลายคักอยู่บ้านหากินยากขนาด
นี่มันจะ
อือหือ อืม เข้ากันแม่กับผักแตง
น่ะเสียสงสารคน ไปเสีย
ร้าน ไข่เป็นไข่นะครับ
กิน แล้วเลย
อืม กับแก้ตัวนี้ห้องทุกมื้อเลย <laughs> ผักก็มีสำนี้นะเนาะแม่เนาะบ้านเฮาเนาะแม่เนาะ
แรงเด้ลูก
อืม
แดดแห้ง
ฮ้อนหัวอยากระเบิดพี่น้อง แต่ละมื้อ มาแม่ๆตัวใหญ่ๆนะครับ
อืมไม่อิ่มแล้วกินโลด
ตัวละ ตัวละห้าสิบบาทพี่น้อง ตัวละห้าสิบบาทนั่นเองครับ มันตัวใหญ่ ขอน้ำจิ้มพิเศษหน่อยเด้อแม่ค้าแม่ค้าเลียวเบื้องหน้าแม็กเนาะ <laughs> ห่วงน้ำจิ้มแป้งนะพี่น้องมันห่วงน้ำจิ้มนี่นะครับนั่นไข่ ปลาหมึกปลาหยังเนี่ย เป็นเห็ดยากวะหรือจังใดวะ อืม อืม โดนๆเถอะ หันมาทางทะเลพี่น้อง คักอยู่ครับ อืม อืมน้ำจิ้ม ผมโมผ่านเลยครับ อืม ยังมี <laughs> ผ่านผ่านครับน้ำจิ้ม อืมอืม แซ่บ อืม เบิ่ง เอาทางท้ายก่อน แล้วค่อยมาเน้นไข่ ตามหลังมาเลยครับ อ้าถูสองตัวกันจะอิ่มนะพี่น้องมันหลายครับ เสร็จก่อน อืมผักครับ เอาออกเขาเดียวก็จะเหี่ยวแล้วครับ ขนาดกลางคืนนั่นเนี่ย <laughs> เบิ่งพี่น้องไข่ครับ บ้าด อืม อืม ไข่ครับ มา อืม อืม โอ้อิ่มแห้งครับพี่น้อง <laughs> สองโตรู้เรื่องครับ อืม อืม ข้างหลังครับ หลาย สดเหมือนกัน สุดยอดครับ <coughs> เอา ปลาโต แซ่บครับ ได้กินอันนี้เพิ่นนี่แล้วผมก็กล้องกล้องหนึ่งนี่มีสิบซองนะครับผม ได้ยินข่าวว่าน้องมวยเพิ่นว่ามีโปรนำอันนี้ผมสั่งมาจากน้องมวยนะครับ อ่าซื้อหนึ่งแถมหนึ่งสามร้อยบาทนะครับพี่น้องอันนี้ผมบอกต่อนะครับผมผมไม่ได้มารีวิวนะครับพี่น้องเพียงแต่ว่าเออผมกินแล้วมันก็ดีมันเข้าท่าเข้าท่าหมายถึงว่า อ่าน้องเพิ่นว่าพี่ลองเอาดีท็อกไปกินไหมเพราะว่าบางทีพี่กินแล้วมันอาจจะแบบ ตกค้างอย่างซี่นะครับแต่มันแปลกผมบอกว่าเฮ้ยผมกินลงคลิปกลางคืนนะครับ แปลกตรงไหน ผมสินอนบ่หลับปกติผมกินกาแฟน้องบอกมันไม่ใช่มันเป็นกาแฟดีท็อกว่าซั่นมันไม่ใช่กาแฟกินแล้วนอนไม่หลับว่าซั่นเออแม่นอีหลีพี่น้องมันบ่แม่นว่ากินกาแฟยามกลางคืนแล้วนอนบ่หลับบ่แม่นนะครับผมมันเป็นกาแฟดีท็อกเฮ็ดให้ อ่าอ่าไขมันนะครับผมไขมันหรือว่าของอยู่ของกินที่เขากินแล้วมันอ่าสะสมในร่างกายเขาอะ ขับถ่ายดีท็อกออกมาให้มันหมดนะครับผมบอกต่อนะครับผมบ่ได้รีวิวสนใจก็กระทักไปหาน้องมวยเพิ่นนะครับผมเพจ พากินพาแซบ เอ็ม ที Channel นะครับผมอันนี้บ่าวแดงแค่บอกต่อนะครับผมถ้าสอบถามบ่าวแดงบ่าวแดงบ่รู้รายละเอียดนะครับผมบอกไว้ก่อนนะครับผมผู้ใดสนใจอยากลองกินก็ทักไปหาเพจน้องมวยได้นะครับผมขอบคุณขอบคุณนะครับผมพี่น้องทุกคนทุกกำลังใจที่เป็นกำลังใจนะครับผมให้บ่าวแดงมาโดยตลอดนะครับพี่น้องคลิปนี้ก็ ดึงได้แค่สองโตสองโตใหญ่ตัวละห้าสิบบาทนะครับผม อ่าทั้งเบิดสองร้อยนะครับผมแต่ว่ามันสิมีตัวน้อยอยู่สองโตเพิ่นก็ลดให้อยู่สี่สิบบาทแต่จริงๆเพิ่นก็สิขายห้าสิบนั่นนะครับพอดีแม่ค้าเพิ่นก็ อ่าเพิ่นเห็นว่าขนาดโตมันบ่ค่อยซ้ำกันเพิ่นก็เลยลดให้สองโตห้าสิบอีกสองโตสี่สิบก็ซ้ำว่าโตละห้าสิบนั่นแหละแต่ว่าเพิ่นลดให้ซื่อขอบคุณขอบคุณนะครับผมพี่น้องทุกคนทุกกำลังใจที่เป็นกำลังใจนะครับผมให้บ่าวแดงมาโดยตลอดนะครับฝากพี่ฝากน้องคือเก่าคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้องแค่นี้ ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดแล้วนะครับผมสำหรับบ่าวแดงเจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องคลิปนี้บ่าวแดงก็ขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงนะครับผมสุขุสุขคนนอนหลับก็ให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ให้ได้เงินแสนนะครับพี่น้องแบมือก็ได้แก้วมือนี้โชดโทษให้ ก็จะได้มาผ่านนะครับผมลาพี่และน้องไปเพียงสำนี้ก่อนครับผมเจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องคลิปนี้สวัสดีครับ